สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากจ้าเพื่อนๆ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายทำอะไรมากก็ต้มผักนะคะ ทานกับน้ำพริกแมงดาปลาดุกจ้ะ คือปลาดุกล้วนๆเลยเนี่ยเพื่อนๆ ปลาดุกน้ำพริกปลาดุกน้ำพริกย่าง คือเป็นน้ำพริกแมงดานะเพื่อนๆ น้ำพริกแมงดาก็ผักต้มเนาะ แล้วก็มี ผัดกะหล่ำปีใส่ไก่สับจ้า เป็นเมนูสุขภาพนะ ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็ มาทานด้วยกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมาฝากวันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจที่ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปของเรา หรือว่ายังไง ก็ กราบขอบพระคุณอย่างสูงจ้ะ วันนี้มาทานด้วยกันค่ะ น้ำพริกผักต้มจ้ะ มีบวบฝรั่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ กะหล่ำปี คือต้มของพวกนี้ต้มไม่นานจ้ะ ต้มพอน้ำเดือดใส่ลงไปสักกระเดี๋ยวใช้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ